ยิ้มยิ้มโอ้สบายดีพี่น้องน้องวันใหม่เนาะโอ้ยยิ้มแน่ได้อันนั้นน่ะ พาน้องวันใหม่ มาเบิ่งน้ำตก มาเบิ่งน้ำไหลพี่น้อง สบายดี สบายดีดู สบายดีเป็นบ่ ฮะ สบายดีเป็นอยู่บ่ สบายดีพี่น้อง
ใช้แบบนี้
สบายดีพี่น้อง อากาศแดดแดดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ พาน้องวันใหม่ สบายดีพี่น้องสบายดีดู สบายดี นั่น บ่สบายดีเลย มื้อนี้กะ บ่ยอมขึ้นเนาะพี่น้องเนาะอยากมานั่งเบิ่งน้ำ บ่าวแพงว่าสิพาขึ้นแล้วบ่ยอมขึ้น
ใช้บนห้องไหวนะ
เบิ่งน้ำอยากเบิ่งน้ำ อันนี้กะ น้องวันใหม่เนาะ ไปบ่ได้บ่ หืม ไปบ่ได้ ให้อุ้ม ให้อุ้ม ไปบ่ได้ให้อุ้ม เพิ่นไปบ่ได้พี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้กะมีน้องวันใหม่มาเล่นนำเนาะ หลังจาก บ่าวแพงมาแต่กรุงเทพก็บ่ได้เจอหน้าตั้งนาน เป็นหลานเด้อพี่น้องเด้อหลานบ่าวแพง เป็นลูกของน้องเนาะ ไอ้ลูกของน้องของหลานนี่แหละพี่น้องเดียวกัน ปะ ย่างย่าง ไปหาแม่แดงเด้อ เพิ่นอยากมาเบิ่งน้ำต้นตาดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยพาลงเบิ่งแล้วบ่อยากขึ้นบาดนี้ ปะไปหาพ่อปะ
มังนะ
เบิ่งอีกแล้ว ถ่ายแล้วก็อยากได้โทรศัพท์เนาะพี่น้องเพิ่นอยากได้ไปเบิ่ง ไปแล้วอย่าดื้ออย่าดื้อ กำลังดื้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นหากะมาเป็นมื้อแรกเนาะ เพิ่นมาเป็นมื้อแรกวันใหม่ น้องวันใหม่ ซื้อเพิ่นน้องวันใหม่เนาะ หากะมาหาบ่าวแพงมื้อแรก พุ่นแหละเพิ่นมาแต่เซมาเคียงพี่น้อง เพิ่นไปอยู่เซมาเคียง ดื้อ เด็กน้อยขี้ดื้อ
มาเบิ่งนะ
เบิ่งหยัง
มึงกำลัง
ยังบ่ทันแล้วอยู่ สบายดีดูฮะ
มาอยู่
สบายดีแนวใดสบายดี สบายดีเป็นอยู่บ่
อืม
สบายดีบ่เป็น
อืม อืม สบายดี
น้องวันใหม่สิพาไปไสเก็บเห็ดบ่
พาไปเก็บเห็ด
เก็บเห็ดทางใด
โอ้ย เออห้อง เห็นก็เห็นมาเลยปุ่น
เห็นหยัง
เห็นเห็ดเลย
เห็นเห็ดอยู่ไส
เออเห็นเห็ด
มาแต่เล่นโทรศัพท์นั่นๆๆขึ้นต่อเลยเด้อฮะ
พาไปเบิ่งเลย บ่บ่ โอ้ยใส่หูหมาตัวนี้เอ็งตายบ่
อืมไปถ่ายรูปหมา
เฮ้ยใส่หูหมาไปใส่ค่ะ มัน
น้องวันใหม่สิพาไปหาเห็ดพี่น้อง ย่างเบิ่งทางแหน่เด้อ
โดย
โดยโดย
เออเราก็กดติดไหม
โดย
โดยโดย
อ่าโดยโดย ไปทางใดไสเห็ดอยู่ไสละบัดนี้
โอ้ยโดยโดย เห็ด
เห็ดอยู่ไส
เห็ดหัน อ่ะจับจับ
นี่ บ่ถืออีกแล้วพี่น้อง สิเล่นแต่โทรศัพท์บาดนี้
เฮ้ย นิ่มแน่
ตามน้องวันใหม่ไปเลย
นิ่มนิ่มน้องเอ้ยเก็บเห็ดได้เด้
ใส่เห็ดมาให้พี่น้องเบิ่งดู นั่นเห็ดเอาลงกระตาบาดนี้ ได้เห็ดเลยหิวเอากระตาปะ
มาได้ดอก
หืม
พี่น้องใส่เห็ดกันเลย
ถ่ายเห็ดก่อนเด้อเพิ่นนะ ถ่ายลงไปบาดนี้
เดี๋ยว
<laughs> สบายดีแน่ได้เด้อ
สบายดี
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 สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เอาอาป่าลุง
สวัสดี
อือหือวันใหม่สิพาไปไส
พาไปเก็บเห็ดเห็นเจอเห็ดแล้ว
เฮ็ดอยู่ไสสิไปดู
เออเออเห็ดหุ่นเห็ดหุ่น
อืมในไสเก็บมาแล้วแล้ว
ใช่ใช่หุ่น
ให้ก็ได้เฮ็ดสองดอกหนึ่งสิพอแกงบ่นี่ หืม
พอแกงพอแกงหมกคอแกงดอกไปหาใหม่ก่อนดีกว่า
ไปหาทางใด
โอ้ไปหาทางหุ่นบน
ไปไปย่างไปเลย
โดย
<laughs> เก็บเห็ดพี่น้องเก็บเห็ดไปสิ
คุยเห็นเด้อ
เจ้าเห็นก็เก็บเนาะ
เออ
เห็ดเผิงพุ่นพุ่นพุ่น
เห็นกว่าแต่บ่เห็น
น้องวันใหม่เห็นเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเห็น นั่นนั่นนั่นเห็ดนะเห็นอยู่บ่นะ เก็บเก็บ เอาเห็ดไปแกงเที่ยงไว้ ปาก้อนโทรศัพท์นะเก็บเห็ดก่อน
เห็นแล้ว
น้องวันใหม่เก็บเห็ดพี่น้อง เห็ดหยังลอย
โอ้ย เห็นกัน
เห็ดหยัง
เห็นกัน
เห็ดหยังสื่อมันเห็ดหยัง บอกพี่น้องดูเห็ดหยัง เห็ดเพิงแบบสิ
เห็ดพึ่ง
อืมน่ะเห็ดเพิงนะ ลอย สิได้เฮ็ดอยู่บ่มื้อนี้ฮึ
ใช่
วันใหม่สิได้เฮ็ดอยู่บ่
ใช่
นั่นเฮ็ดเฮ็ดหยังบัดนี้ถ่ายรูปเอาเฮ็ด
เธอเลย
อืม
โอ้ย
อย่าให้แตกเด้อ
ไม่แบบบอกตัวต้นมาข้างใหม่
เฮ็ดเผิ่งกำลังออกเนาะพี่น้องเนาะเผิ่งกำลังออกเด้อน้องวันใหม่พาเก็บเฮ็ดมื้อนี่ดื้อพี่น้องเอ้ยความดื้อนี่สุดยอดเลย
จ้ะ
สุดยอดน้ำวันใหม่ <laughs> สุดยอดน้ำวันใหม่นั่นมาถ่ายเอาคืนแหละพี่น้อง
เราเขาเรียกว่าโอ้เฮ็ดเนี่ยว่านี่นี่
ใช้เห็ด เก็บเห็ดก็ได้เห็ดหยัง
เฮ็ด
<laughs> หูซื้ออยู่บ่
ซื้อหนู
ซื้อเห็ดหยังล่ะ
เนี่ยมากกว่าจะเห็นหนู
เห็ดหยัง
ไผ่แน่นี่โอ้เฮ็ดเป็นไงวะมันอยู่เลยเฮ็ด
เห็นเห็ดอยู่บ่น้อก่อนสิเก็บเพิ่นต้องถ่ายเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ได้ถ่ายแล้วเก็บบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
ซอยจะเก็บได้
ถ่ายจึงเก็บได้เก็บก้าเก็บเห็ดมา
พี่น้องเฮ็ดคือกันเลย
เอ้ย
เออนี่พี่น้องเอ้ย
<laughs> ยุงกัดแล้วเนาะยุงกัดแล้วเนาะมื้อนี้ไปทางใดบาดนี้
เบิ้งตอนเป็นถุง
เห็นเห็ดแล้วบ่
เดี๋ยวนี้
ต้องถ่ายก่อนพี่น้อง
ใช่ก็บอกเราเธอครับต่อก็ไม่มีตายใช่
อืม
โอ้ยพี่น้องกันเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องคือกันเลย
<laughs> ตามไปพี่น้องตามไปรู้สึกว่ากระตานี่สิใหญ่กว่าคน
นี่เห็นหาแต่เขาจะบอกให้เจ้าสิเฮ็ดทุกคนไปหาเฮ็ดแต่ว่าคนเห็นมั้งค่ะบอกเอออะไรนะมา
เฮ็ดอยู่ไสน้อบาดนี้น้อน้องวันใหม่
พี่น้องเห็นเห็ดเด้อพี่น้องก็เลยเก็บเห็ดมาใส่เลย
เก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้อง
กันเลย กันเลย
เห็นอยู่บ่เห็ดนะ
เห็นจ้ะ ใช่
ตายแล้วพี่น้องวันใหม่บ่เห็นเห็ด สิกินสิได้กินแกงเห็ดอยู่บ่
ใช่ เห็น
เห็ดหยังละบัดนี่ เห็ดหยังน่ะ
กันดู
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ลีลาเพิ่นหลายขนาด เพิ่นต้องได้ถ่ายรูป ก่อนเพิ่นสิได้เก็บเห็ดนะ อืม อืม <laughs> ไปต่อ เบิ่งพี่น้องน้องวันใหม่เฮ็ดหยัง กอดม้าแล้วก็เซลฟี่ โอ้ยกอดม้าเซลฟี่พี่น้อง ม้ากับบ่เต็มใจเนาะเบิ่งคักแล้ว เขาเต็มใจเขากล้องนำอยู่บ่
หืม
เขาเต็มใจเขากล้องนำอยู่บ่ <laughs> ฮะ
ไปทุกคนนะ
เบิ่งเอาพี่น้อง ความดื้อ
กูท่านได้กดทำมึงเต้งมาหน่อยบ้าน
นะ ไปหาไอ้หมาหน่อยบัดนี้
แล้วซ่าจะบอก
อิหยัง
ถ่ายเขาบอก
ถ่ายตัว
บอก
อืม จังแม่นคัก สิได้เฮ็ดอยู่วันใหม่
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
มาบ่ให้ถ่ายแล้วพี่น้อง อ้าว
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
บ่าวแพงก็สิจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
โทษทีเรียกจบผิดเนาะ
น่า <laughs> สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ สบายดีเนาะ
สวัสดี